คณะกรรมาธิการการศาสนาศิลปวัฒนธรรมสภาผู้แทนราษฎรได้จัดการสัมมนาเชิงวิชาการเรื่องการอยู่ร่วมกันด้วยการโอบรับวัฒนธรรมความหลากหลายทางเพศโดยมีนายเพชรวัฒน์วัฒนพงศ์สิริกุลรองประธานคณะกรรมาธิการการศาสนาศิลปวัฒนธรรมสภาผู้แทนราษฎรเป็นประธานในพิธีเปิดการสัมมนาในครั้งนี้ด้านนายธันวารินทร์สุขพิสิทธิ์โฆษกคณะกรรมาธิการการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมได้กล่าวว่าการจัดโครงการสัมมนาในครั้งนี้ขึ้นเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในเรื่องของความหลากหลายทางเพศในโรงเรียนรวมไปถึงเพื่อเป็นการยุติการกลั่นแกล้งการรังแกและการเลือกปฏิบัติต่อครูและนักเรียนผู้มีความหลากหลายทางเพศเนื่องจากโรงเรียนเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างความเข้าใจเรื่องของสิทธิความเท่าเทียมและปัญหาส่วนใหญ่มาจากกฎระเบียบของโรงเรียนทัศนคติของผู้บริหารสถานศึกษาที่ยังขาดความเข้าใจกับเรื่องความหลากหลายทางเพศจึงได้เชิญครูอาจารย์ผู้ที่เกี่ยวข้องในการเข้าร่วมการสัมมนาเพื่อจะเป็นการหาทางออกให้กับปัญหาเหล่านี้และในฐานะที่ตนนะครับอยู่ในคณะกรรมาธิการการศาสนาศิลปวัฒนธรรมสภาผู้แทนราษฎรมองว่าความหลากหลายทางเพศนั้นเป็นวัฒนธรรมหนึ่งที่ต้องการโอบรับและทำความเข้าใจซึ่งเป็นวัฒนธรรมการอยู่ร่วมกันกับผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญเนื่องจากบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งในสังคมและมีสิทธิความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกันครับ
ที่น้องๆนะฮะมีความเขาเรียกว่ามีความกล้ามากกว่าเราในอดีต ซึ่งแน่นอนในอดีตเราอยากทำแบบนี้ไหมเราก็อยากทำแต่ว่าตอนนั้นมันก็ถูกกดทับจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยเป็นกระเทยได้แค่นี้ก็ดีแล้วอยู่ตลอด แต่ว่าวันนี้เราได้เห็นว่าเฮ้ยพลังความคิดของน้องๆเนี่ยมีความที่จะกล้าที่จะเรียกร้องสิทธินะคะขั้นพื้นฐานของตัวเอง ซึ่งเรามองว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะและเป็นสิ่งที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้องสานต่อ